ครับผมสวัสดีครับผมวรวุฒิชัยภพครับผมหรือว่าเพิ่นเรียกกันในนามนักแต่งเพลงกับโน๊ต คาลิโปครับ ตอนนี้ก็ขายรองเท้าครับแล้วก็หมูกระทะแล้วก็มีแต่งเพลงเขียนเพลงครับตะกี้กับเล่นกีตาร์เล่นหยังในในวงเราในหมู่บ้านนี่แหละครับแต่ว่าผมจะเป็นมักแบบอ่าร้องไปแต่งขึ้นมาเองใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนั้นมันจะร้องในทำนองของเพลงเพลงนั้นแต่ว่าไปใส่คำร้องใหม่ร้องกวนในวงเราร้องไปล่ำบางทีก็ร้องไป <laughs> คือแต่งเพลงแรกนี่ก็คือเป็นเพลงทำนองของซิลิฟูแต่ว่าเป็นเนื้อเพลงของผมแต่งขึ้นมาเองคือตอนนั้นบ่บ่ฮู้นะครับแต่ว่ามักมักอยู่แล้วมักซิลิฟูโลโซนี่มักอยู่แล้วครับหลังจากนั้นมันก็ห่างไปเลยครับเพราะว่าคิดว่ามันการที่เราจะเอาเพลงไปส่งในในค่ายนี่ยังคือคือมันยากมากในสมัยตะกี้นะครับก็ได้แต่คิดซื่อๆผ่านมาจนโอ้เกือบสิบปีจนมี Facebook มีโซเชียลนี่แหละผมก็เลยว่าเออลองแต่งกับหมู่แต่งกับอ้ายอยู่บ้านนี่แหละครับแล้วก็ลองลงโซเชียลลงเบิ่งก็ลองแต่งแล้วก็ลงก็มีหมู่มีหยังมาคอมเมนต์มีเออแต่มันก็บ่ได้ไปวงกว้างหรอกแต่ว่าอยู่ในหมู่หมู่เฮาใน Facebook เขามาเห็นเขามาก็เออแต่งม่วนแต่งนั่นแต่งนี่หลังจากนั้นผมก็เขียนมาเรื่อยๆแต่งมาเรื่อยๆก็เข้าลึกไปเรื่อยๆเข้าไปอยู่ในกลุ่มนักแต่งเพลงนู่นนี่นั่นก็เฮาก็พัฒนาการเขียนมาเรื่อยๆส่งผู้นั้นผู้นี้จนได้ขายเพลงแรกผมก็เลยคิดว่ามันมันน่าจะน่าจะสร้างรายได้ได้เพลงแรกผมขายไป สามพัน ซื้อเพลงอีหยัง เออจำไม่ได้มันนั่นนะครับแล้วก็ได้เงินมาครบเนาะ <laughs> ได้เงินได้เงินพันหาเดี๋ยวนี้เพิ่นยังค้างอยู่เครื่องนึงแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ดีก็บ่ได้ว่านั่นดอกแต่ว่าก็ถือว่าเฮาเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับหลังจากนั้นมาก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับก็ได้แน่บ่ได้แน่ก็ให้เพิ่นฟรีแน่ให้เพิ่นไปแน่บางทีก็ร่วมงานกันแน่อย่างซี่นะครับแต่ว่ามันก็ท้ออยู่ดิแบบจนแบบบ่อยากเขียนละ ไอดอลวะครับไอดอลไอดอลไอดอล แนวทางอีหลีเลยคือมักตอนนั้นก็คือเสกโลโซวงโลโซครับโลโซซิลิฟูบิ๊กแอดคือแบบเพลงแบบนี้เหมือนเหมือนเขาคิดในใจไหมครับว่าเฮ้ยเขาน่าจะเขียนได้นะเขาเขียนได้อยู่นะจังซี่นะเออก็เลยลองเบิ่งจนสุดท้ายเพลงที่ได้ขายเข่าค่ายไข่ใหญ่จักหน่อยอ่ะเพลงแรกคือผมลองไก่ลงแล้วบัดนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าได้ขายผมคงจะบ่ได้ไปต่อแล้วล่ะจังซี่นะคิดว่าอยากเขียนแล้วจังซี่นะพอลงลงไปมือหลังมานี่เจ้าของค่ายเพิ่นทักมาเลยว่าขอซื้อเพลงนี้ผมนี่แบบโอ้ดีใจจากที่แบบคงเออบ่อยากไปสายดีคงเกี่ยวบ่คือเฮาจังซี่นะเฮาก็บ่ได้เสียงก็บ่ดีร้องใกล้ก็บ่ม่วนแต่แต่งเพลงก็งูว่าปลาร้องกีตาร์ก็พ่อพ่อไปวัดไปว่าจังซี่นะครับเพลงนั้นซื้อเพลงอีหยังวะ ซ้ำของห้างว่าได้ปล่อยอยู่จักสิมีโอกาสได้ปล่อยหรือบ่ได้ปล่อย <laughs> แต่หลายคนเขาเจ้าก็ว่าเออมันม่วนดีแหละหลังจากนั้นมาเพลงก็ได้ขายให้ค่าย เรื่อยๆจนเพลงอ่าที่พ่อมีชื่อเสียงพ่อคนรู้จักเนี่ยคือเพลงอยู่ผู้เดียวให้ชินที่ไอดิจิตตีร้องเป็นเพลงที่ผมเขียนโดยที่แบบไม่ได้คิดเอียงไหลแต่ว่ามันมันเกิดจากความรู้สึกของเจ้าของอีหลีแต่เรื่องเล่าน่ะบ่แม่นเรื่องเล่าจริงแต่ว่าความรู้สึกมันน่ะความรู้สึกแบบว่าออกจากเฮารู้สึกเฮารู้สึกว่าเฮาความเจ็บปวดอกหักหรือว่าแบบต้องได้ห่างไกลอีหยังซี่นะแล้วถ้าเกิดว่ามือมือนึงไปเจอมันจะเป็นจังไดก็เลยเป็นเกิดเพลงนี้ขึ้นมาแต่ว่าทำนองมันจะแปลกๆเพราะว่าผมจะแบบมันจะเป็นคล้ายๆกับอินดี้กับผสมกับแรปเนี่ยมันก็เลยเป็นความแปลกใหม่ณตอนนั้นนะครับผมก็บ่คิดว่ามันจะไปได้เพราะว่าแต่ว่าในการเขียนเนี่ยคือแบบผมบ่ได้ fix เอียงเลยตอนใส่ทำนองคิดแต่ว่าเฮามักแบบนี้เฮาก็เขียนไปแบบนี้ตอนแรกร้องไกลเองโอ้ไปบ่ได้เลยทั้งเสียงอย่างของก็บ่ดีก็เลยไปจ้างอ้ายเพิ่นร้องพอจ้างแล้วกะผมก็เอาลงกลุ่มเสนอขายเพลงกลุ่มตลาดขายเพลงนะครับตลาดขายเนื้อเพลงลงได้ประมาณมือนึงนี่แหละเพิ่นก็ทักมาตอนดึกๆแต่ว่าผมก็รับเนาะผมมันยังมาตอบเพิ่นอีกทีตอนเช้าก็คือตกลงราคาการพูดคุยกันเพื่ออีกผ่านมาเป็นปีเหมือนนี้เป็นปีจังได้ปล่อยเพลงเนี่ยช่วงนั้นกับทั้งโควิดทั้งอย่างนั้นแต่เพลงมันก็ไปอยู่เพลงไปในระดับนึงก็เฮ็ดให้ยอดวิวก็ไปได้แต่ว่าช่วงนั้นมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของ YouTube นะครับยอดวิวจะไปยากกว่าเก่านะครับแล้วอีกทั้งมามาโควิดนำเพลงก็เลยเออก็เดินดำเนินไปหลังจากนั้นผมก็เขียนมาเรื่อยๆขายมาเรื่อยๆจนมาอ่ามามาหูจักกับศิลปินของแกรมมี่ก็ทักไปหาเพิ่นแหละก็ส่งเพลงส่งหยังเพิ่นเพิ่นก็เลยแนะนำส่งให้ผู้สลาฟังแล้วบัดนี้ผู้สลาก็เลยสนใจก็เลยเกิดการได้คือแบบดีใจแห้งอ่ะเป็นอาจารย์เป็นไอดอลเลยแหละส่งเพลงให้เพิ่นแล้วเพิ่นเพิ่นก็เอาไปสร้างงานเขียนให้ครูไปทั้งเบิดประมาณเจ็ดเพลงครับแต่ตอนนั้นมันเกิดช่วงโควิดมันเฮ็ดเอียงยากไหมครับช่วงที่ว่าผมส่งเพลงไปอ่ะมันเลยเลยแบบว่าเพลงบ่ได้เฮ็ดสานต่อแต่เพลงน่ะถูกขายไปแต่ว่าเพลงบ่ได้สานต่อเนื่องจากนี่แหละวิกฤตของโควิดนี่แหละได้ปล่อยออกมาอยู่เพลงนึงน้ำน้ำผู้ครับอ่าตัดชนะชัยคือเพลงเอียงเนาะ <laughs> มันหลายเพลงแย่งคือเพลงเอ่อขอสองนิ้วได้บ่คือแปลว่าแบบให้สู้เด้อให้พี่น้องสู้ๆเด้อจังซี่นะเพลงเกี่ยวกับชีวิตเฮานี่แหละก็บ่ค่อยไปปานใดดอกมันเป็นเพลงเร็วอยู่อยู่ในบรรจุอยู่ในอัลบั้มก็ดีใจก็ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งของชีวิตผมเลยแหละครับที่แบบว่าที่เฮ็ดได้ที่แบบเอ้ยบ่คิดว่าเฮาจะมาถึงขนาดนี้บ่คิดว่าเฮาจะได้คุยกับครูสลาได้ส่งงานให้เพิ่นตอนนี้ก็คือรู้สึกแบบรู้สึกว่าแบบเป็นเป็นครั้งหนึ่งของชีวิตที่แบบน่าภูมิใจมากๆครับตอนนี้ก็ผมว่ามันก็มันก็ดีครับงานน่ะมันมันมันดีทุกอย่างแหละครับงานผมรู้สึกว่ามันมันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแต่แนวทางเพลงนะผมคิดว่ามันสลับไปเรื่อยนะครับในความคิดผมอะตลอดระยะเวลาที่ผมฟังมาช่วงอินดี้มันก็เป็นช่วงบูมของมันอยู่แต่สุดท้ายแล้วมันก็แต่ละภาคมันก็ยังมีเพลงที่ดังๆของมันอะมาเรื่อยๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่ามาตรฐานของเพลงก็คือความเรียบง่ายผู้ฟังเข้าถึงง่ายแล้วก็เมโลดี้ง่ายๆสุดท้ายแล้วคือคือเรื่องง่ายๆนั่นแหละผมว่านะมันจะไปได้นะแต่ตอนนี้ผมก็ผมก็ยังแบบถือว่ายังยังเฮ็ดบ่ทันได้อีกแต่ว่าก็พยายามไปเรื่อยๆทั้งขายของทั้งยังหลายแนวจังซี่นะครับก็เขียนไปคือเก่าแหละแต่ว่าบ่ได้หยุดดอกแต่ว่าบ่รู้ว่าสิมีเพลงแบบนั้นอีกบ่แต่ก็บ่ได้ซีเรียสเพราะว่าเฮาบ่ได้ fix เฮาแบบได้บ่ได้กำหนดเจ้าของว่าต้องเฮ็ดได้ต้องเฮ็ดได้จังซี่นะโอ้ หลายครับโอ้ร้อยร้อยขึ้นครับร้อยขึ้นเพราะว่าผมเป็นคนที่บ่เขียนจดไว้ว่าขายได้จักเพลงจักเพลงผมจะขายได้ก็เขียนเอกสารตรงให้เพิ่นก็จบขายขาดก็มีส่วนหลายจะเป็นขายขาดขายขาดแต่แบ่งลิขสิทธิ์ครับจังเพลงอยู่ผู้เดียวให้ชินก็คือตอนนั้นตกลงที่แบ่งให้ให้แล้วแต่ที่เขียนตามละให้จักเปอร์เซ็นต์จักเปอร์เซ็นต์ก็ก็ได้พอสมควรอยู่ครับถือว่าแบบโชคดีอะที่แบบเป็นเพลงที่เขียนให้ให้เปอร์เซ็นต์ก็เลยพอได้ฝากถึงนักแต่งเพลงนะครับการเขียนเพลงเฮานี่ผมรู้สึกว่ามันก็ดีนั่นแหละผมก็จักสิฝากจังไดผมก็เรียนรู้คือกัน แต่ว่ามันก็มีคนเก่งๆหลายก็เห็นแบบน้องหลายๆคนยังอายุหน่อยๆอย่างเงี้ยนะแต่เป็นเทียบกับเฮาตอนนั้นเฮายังแบบคิดบ่ออกนะเพราะว่าผมว่ามันการเขียนเพลงมันคือการเรียนรู้ชีวิตถ้าเฮาบ่ฮู้สิ่งนั้นบ่บ่ฮู้อีหลีแบบบ่ตกผลึกในสิ่งนั้นเฮาจะเขียนออกมาโดยที่บ่ดีอย่างเงี้ยนะแต่สำหรับบางคนผมเห็นน้องๆที่แบบเออผลงานเขาแบบโอ้หลายเพลงมากกับอาจารย์หลายๆท่านที่แบบเขียนออกมาโอ้ดังหลายเพลงเนี่ยนะคือตังจากผมหลายบางท่านแบบแต่ว่าเฮากับบ่ได้ไปเปรียบเทียบยังของไผจังใดดอกเพียงแต่ว่าผมผมผมเฮ็ดได้แค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้วภูมิใจในในตัวของเราถามว่าอยากเฮ็ดได้อีกบ่ก็อยากเฮ็ดได้แต่ว่าถามเสียใจบ่ถ้าเฮ็ดบ่ได้อีกก็บ่ได้เสียใจจะใช้ชีวิตไปปกติแต่ว่าก็ดีใจสำหรับน้องใหม่ๆที่เขียนเพลงนะครับก็ถือว่าเขามีความสามารถก็ถือว่าเป็นเขียนให้วงการเขียนเพลงนี่มันมันลั่นไปเรื่อยๆนะครับคือแบบเพลงแนวเพลงใหม่ๆบางคนหัวคิดใหม่ๆเฮาคิดบ่ถึงแต่น้องคนที่นักแต่งเพลงไหนใหม่อะทำได้บางคนทั้งเขียนทั้งเรียบเรียงร้องเสียงก็ดีเฮ็ดได้ทุกอย่างในจบที่คนเดียวเลยนี่คือผมว่าสุดยอดครับดีใจครับที่เห็นวงการเพลงไปต่อได้ดีครับจังได้ก็ฝากร้านหมูกระทะนะครับผมอยู่นี่แหละคลองมะนาวเฮาใกล้ๆนี่แหละแล้วก็ร้านรองเท้าครับฝากผลงานนำเนี่ยครับปล่อยไปล่าสุดนี่ครับชื่อเพลงว่าขอขมาลาโทษครับนักร้องผิงชยาดาครับผมของใครกีตาร์เรคคอร์ดของอาจารย์เทคครับลองไปรับชมรับฟังกันครับผมอันนี้คืองานเขียนล่าสุดเพิ่งปล่อยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับแล้วก็จะมีอีกต่อไปจังใดก็ฝากติดตามด้วยครับ <laughs> ขอบคุณครับ